และนี่คือความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมได้ทำการวิ่งหนีหมาป่า ปล้นของในโบสถ์เอาของไปขาย จนมาถึงสถานะปัจจุบัน เริ่มมาที่ อี พี สองนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะได้ทำคลิปแบบยาวๆหลาย อี พี นะ แต่พอผมไปดูคลิปแล้วแล้วผมเอาไปตัดออกมา สุดท้ายมันก็ได้จบที่ อี พี สองนะ เพราะ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้าย แต่ไม่แน่อาจจะมี อี พี สาม ก็ได้ มั้งนะ โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า หลังจากที่ผมเก็บหมาป่าไปขายแล้วผมก็ได้ยิน เอ เอฟ เค ไม่รู้ทำไม ได้ เอ เอฟ เค แล้วก็ขับรถไปต่อครับ ผมได้ขับรถไปเรื่อยๆครับ จากนั้นผมก็ไปเจอบ้านหลังนึงครับ ผมก็ลงไปแล้วก็ยิงซอมบี้ครับ แล้วก็ปล้นของด้านในครับ เจออะไรดีๆผมก็เก็บมานะครับ เนี่ยเช่นแก้วเนี่ยก็เก็บมาด้วย เอาซอมบี้ไปเผาแล้วก็ไปต่อเลยครับ ขับไปได้แป๊บนึงครับ ผมก็เจอร้านขายของด้านหน้าครับ ผมก็เลยกะจะลงไปขายของครับ ก็เอาของจำเป็นไปขายครับ ไม่ไม่เชิงว่าจำเป็นหรอกครับ ก็เป็นของที่ไม่ได้ใช้หรอกครับ ก็เอาไปขายครับ จากนั้นผมก็ขับไปยาวๆเลยครับ พอผมขับไปได้ไม่นานครับ ก็นานพอสมควรนะครับ ผมตัดออกเฉยๆ ก็มืดครับ ผมก็เลยต้องรีบเสกมาแล้วก็รีบไปนะครับ เพราะมันใกล้ถึงเมืองแล้ว แล้วก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งจะวิ่งมากัดผมนะครับ แต่ผมก็ยังรอดอยู่ครับ ไม่ใช่ตัวหนึ่งครับ มันมาสองตัวแล้วครับ แต่พอถึงเมืองแล้วก็มาซื้อถ่านนะครับ แล้วเพราะว่าเราจะเอาไปใส่รถ ตัดมาที่ตอนเช้านะครับ ผมก็จะมาเก็บศพซอมบี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเอาซอมบี้ไปถวายบูชาอยู่ที่ข้างรถนะครับ ก็ไปแปะแปะแปะไว้ทีละตัวเลยนะครับ พอมันแปะเสร็จแล้วผมก็รู้รู้สึกว่ามันน่ากลัวไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเอาออกนะครับ เอาอย่างอื่นมาติดแทนดีกว่า ตัดมาที่ตอนเช้าอีกครั้งนะครับ เราก็จะเจอศพแวมไพร์แล้วก็จะเก็บนะครับ เอาไปขายนะครับ เพื่อจะได้เอาไปซื้อของมาแต่งรถนะครับ จากนั้นก็ขายครับ เก็บเงินเสร็จแล้วเราก็จะไปเอาซอมบี้ออกนะครับ ทีละตัวเลย เอาซอมบี้ออกเสร็จแล้วก็ไปซื้อแผ่นเหล็กครับ จะเอามาแต่งรถแล้วครับ ก็ซื้อมาเยอะๆเลยครับ ก็ติดไปทีละส่วนนะครับ ติดไปเรื่อยๆครับ ติดข้ามวันข้ามคืนกันเลย ติดแบบหนาแน่นครับ พอติดเสร็จแล้วรู้สึกว่าน่าจะเสร็จแล้วผมก็ซื้อถ่านนะครับ ก็เตรียมจะมุ่งหน้าไปอย่างเดียวครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ตัดมาที่หมู่บ้านต่อไปนะครับ เพราะระหว่างทางผมไม่ได้แวะอะไรเลย แล้วก็มาซื้อแผ่นเหล็กเพิ่มนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ปลอดภัย ลืมไปว่าด้านหน้ายังไงมันก็ขึ้นมาได้ถ้าไม่ติดแผ่นเหล็กไว้ ก็ติดไว้นะครับ จะได้ปลอดภัย พอติดไว้แล้วก็สำรวจรถครับว่ามีส่วนไหนบกพร่องหรือเปล่า พอมีแล้วผมก็ เอ เอฟ เค ฟาร์มหมาป่าครับ จนเช้าครับ พอเช้าก็มาเก็บศพหมาป่าไปขายนะครับ ขายเป็นเงินเสร็จแล้วก็เอาไปซื้อนู่นนั่นนี่ครับ ไม่รู้ว่านู่นนั่นนี่คืออะไรนะครับ แต่ก็ยังไม่ซื้อครับ ก็ผมยังไม่ซื้อนะ เมื่อกี้ผมพูดเพียงเฉย ทีนี้มันก็มืดอีกคืนครับ ผมก็จะออกไปแล้วครับแต่มืดก่อนเลย เอ เอฟ เค จนเช้าแล้วเก็บศพแวมไพร์ไปขายนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็จะซื้อถ่านนะครับ ซื้อถ่านถ่านมาเยอะๆนะครับกับชุดเกราะ เพราะตอนนี้กำลังรวยเลยครับ รวยมาก แล้วก็ใส่ชุดเกราะไว้นะครับเพื่อความปลอดภัย เราซื้อถ่านมาด้วยนะครับ เพราะเราจะไปยาวๆ พอมาถึงอีกเมืองแล้วนะครับ แล้วก็จะจอดกันก่อนนะครับ จอดพักระหว่างทางครับ แล้วก็ถ่านมาใส่ครับ แล้วก็ซื้อถ่านเพิ่มกลัวถ่านไม่พอ จากนั้นเราก็จะไปต่อนะครับ พอไปถึง เจ็ดหมื่น เมตรแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยมากเลยว่าทำไมผมตัดคลิปได้เชี่ยมากเลยครับ ผมตัดแบบ ตัดลวกมากเลยครับ เหมือนผมจะรีบไปนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ ถ้าใครรับชมอยู่จนถึงสี่นาทีนี้ก็ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมตัดคลิปได้เชี่ยมากๆเลยครับ นะพอถึงเมืองคาร์บอยนะครับ ผมก็ ยิงคาร์บอยทีละตัวนะครับ ค่อยๆกำจัดไปทีละตัวครับ มาแบบมีหลักการมากเลย โอเค พอฆ่าได้น่าจะเกือบหมดแล้วมั้งครับ ผมก็จะ กลับเข้าไปในรถแล้วครับ กลับเข้ามาผมก็จะกลับไปต่อแล้วครับ แต่ก็ยังมีคาร์บอยอยู่ ผมก็เหยียบทิ้งเลยนะครับ เห็นป้อมปราการด้านบนนะครับ ผมก็เกือบจะโดนยิงตายแล้วนะครับรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะยิงมันไปเลยครับ ยิงให้หมดเลย พอหมดแล้วเราก็จะไปดึงคันโยกกันนะครับ หารู้ไหมว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนนั้นผมยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับแมปนี้มากเลยนะครับ ตอนนี้ผมบรรลุธรรมแล้วครับ แต่ตอนที่ผมออกคลิปผมยังไม่ได้รู้อะไรมาก แต่หลังจากที่ผมออกคลิปเสร็จแล้วผมรู้แทบจะทุกอย่างเลยครับ หารู้ไหมว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ผมได้ติดแผ่นเหล็กอย่างสบายใจ และผมก็ได้ยินเสียงกระสุนปืนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะผมก็คิดว่าน่าจะ แค่รอเวลาเฉยๆให้สะพานมันลงมา แต่ผมนั้นไม่รู้อะไรครับ ผมก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ อยู่ปกติไม่มีอะไรครับ ผมก็จะลงไปด้านล่างเห็นคาร์บอยว่าจะไปยิงให้มันตายซะหน่อย ก็ลงไปนะครับ ลงไปครับก็เจอหมาด้วย ผมก็สงสัยว่าหมามาจากไหนวะเนี่ย แล้วก็ดูสะพานครับ ที่มันค่อยๆลงมา ผมก็คิดว่ามีอะไร เอาจริงนะครับท่านผู้ชม ถ้าผมขึ้นรถไปอยู่ดีๆ มันก็คงจะดีกว่านี้นะครับ แต่ผมนั้นไม่ทำไง เพราะตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมรอสะพานลงอย่างช้าๆครับ ผมก็ชัก magazine รอเผื่อจะมีอะไรมา มันก็ดูสะพานไปเรื่อยครับหันหลังกลับไปรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรเดินมาเลยนะครับ ผมก็หันหลังกลับไปกลับมานะครับ เจอคาวบอยตอนแรกผมก็ค่อยๆยิงนะครับ ยิงไปเรื่อยครับ ผมก็สงสัยนะครับมันมาแต่ไหนวะเนี่ย หารู้ไหมว่า นั่น มันมาจากที่ผมไปดึงคันโยก ซึ่งถ้าผมรู้ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็คงจะวางแผนดีกว่านี้ แต่ผมไม่รู้อะไรเลย
กระสุนปืนเราไม่เหลือแล้วกัปตัน โอ้ ถ้าเราไม่มีกระสุนไปยิงคุ้มกันมะนาวเราไม่รอดแน่ ไม่กัปตันเราต้องรอด เพราะกระสุนอยู่นี่ไง อย่านะแดงเดือด ภารกิจอันทรงเกียรติ แดงเดือด
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะขอโทษทุกคนอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมตัดลวกไปนิดนึงเพราะช่วงแรกผมก็ใครจะรีบเลยนะครับ รีบไม่จนตัดลวก แต่ผมขอไอ้ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าคลิปหน้าไม่ลวกแบบนี้แน่นอนครับ ผมจะทำแบบปราณีตแบบอาหารชั้นสูงแบบ first class เลยครับ ผมจะไม่ทำลวกๆแบบนี้แล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย